สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่คิดถึงมาก ๆ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะเน้งก็มาพบกับทุก ๆ ท่านผ่านการไลฟ์สดๆค่ะจากโชว์รูมของเราที่ถนนรัชดาภิเษกนะคะ แล้ววันนี้เน้งก็มีอะไรมาอวดทุกคนด้วยนะคะ Benz Motor Mall ของเรานะคะ ได้รับรางวัลผู้ประกอบการรถยนต์ดีเด่นจากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว แห่งประเทศไทยนะคะ เป็นปีที่ สอง ติดต่อกันแล้ว ภูมิใจมากๆนะคะกับโล่อันนี้นะคะเป็นการยืนยันถึงคุณภาพ แล้วก็มาตรฐานนะคะในการยืนหยัดการดำเนินกิจการของเรามามากกว่า สามสิบ ปีนั่นเองนะคะ ก็เลยขอเอามาอวดทุกๆคนกันนิดนึงนะคะ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะอดใจไม่ไหวแล้วกับการไปชมการรีวิวนะคะ รถยนต์ Mercedes-Benz ECLASS ที่สภาพสวยโดดเด้งมากๆนะคะ แล้วราคาเนี่ยถูกมากๆ เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง กับสภาพนะคะที่มีความสวยงามใหม่เนี้ยบ ต้องบอกเลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษามากจริงๆนะคะคันนี้เนี่ยบอกเลยว่ารู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใส่รองเท้าที่มีทรายหนึ่งเม็ดเนี่ยขึ้นไปในรถนะคะ จะถูกมองแรงทันทีนะคะ รักษากันเลเวลนั้นเลย เพราะฉะนั้นใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากค่ะคันนี้ เน้งจะพากันไปดูรีวิวกันแบบจ๋าๆเลยค่ะ โอ้โห ดูภายนอกนะคะ ก็จะเห็นออร่าของความดูแลรักษามาอย่างดีเนี่ยพุ่งกระจายมากๆนะคะ คือบอกเลยว่ารถที่มันผ่านกาลเวลามาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ผ่านการดูแลรักษาดีหรือไม่ดีเนี่ยเราจะดูออกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ารถที่ดูแลมาไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีไม่มีความออร่าใสปิ๊งเหมือนคันนี้นะคะ ซึ่งเราจะเห็นถึงความใหม่เอี่ยมที่ออกมาจากเนื้อแท้ของตัวรถนะคะ ไฟหน้าใสปิ๊งวิ้งวับขนาดนี้นะคะ รถไม่มีรอยครูดเฉี่ยวชนเลยนะคะ เรียกว่าดูแลรักษาได้ดีมากๆนะคะ ล้อแม็กลายเฉพาะของรุ่น Elegance นะคะ คันนี้ออกมาด้วยรุ่น Elegance มีข้อดีเลยก็คือช่วงล่างนิ่มนะคะ ไม่เตี้ยจนเกินไป ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ สามารถที่จะขับได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่าวิ่งทางไกลก็ได้เหมือนกันนะคะ คันนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินตัวใหม่แล้วนะคะ เป็นเครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ฝาล่องสี่สูบนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นสุดยอดนิยมของเบนซ์เลยทีเดียวค่ะ เรียกว่ามองไปนะคะ ทางไหนนะคะ เห็นตัวเบนซ์นะคะ ก็มักจะเห็นเครื่องยนต์ตัวนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น เอส แอล เค ที่เป็นเบนซ์สปอร์ตเปิดประทุนนะคะ ก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันนี้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นรุ่นที่อะไหล่หาง่ายนะคะ เนื่องจาก เอ่อเขาใช้กันเยอะนะคะ อะไหล่ถูกนะคะ หาง่ายไม่ต้องรอนาน ช่างก็สามารถที่จะซ่อมเป็นกันเยอะค่ะ เพราะว่าเรียกว่าช่างคนไหนจะซ่อมเบนซ์เนี่ยต้องเจอมาแน่ๆแล้วนะคะ เครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ฝาล่อง เปิดฝาท้ายกันดูดีกว่านะคะ โอ้โห พื้นที่เก็บของกว้างใหญ่อลังการใส่ของได้ดีมากๆนะคะ รอบคันเนี่ยเขาจะมีคิ้วโครเมียมนะคะ รอบคันเลยนะคะ ถ้าเป็นตัว Low หรือตัวคลาสสิกเนี่ยก็จะไม่มีรายละเอียดที่ดูสวยงามหรูหราเหล่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะตัว Elegance ขึ้นไปที่มีออปชันเหล่านี้นั่นเอง พาไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ โอ้โหนะคะ บอกเลยว่าเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ที่สวยที่สุดคันหนึ่งที่มีขายอยู่ในตลาดนะ ถ้าไม่สวยที่สุดนะคะ คือคำว่าที่สุดเนี่ยมันพูดกันยากเพราะเราไม่ได้ไปสำรวจทุกคันในโลกนะ แต่ต้องบอกเลยว่ามั่นใจแหละค่ะว่าเป็นคันหนึ่งที่สวยที่สุดในตลาดเลยทีเดียวนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องขนาดนี้นี่คือรักษากันได้ยังไงนะคะ เบาะใหม่มากนะคะ ลายไม้นะคะเป็นสีวอลนัทสุดหรูหรานะคะ ยังเงาแวบไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ บอกเลยว่ามีแหวนถอดแหวน มีนาฬิกาเนี่ยถอดนาฬิกานะคะ ไม่ใช่ขายมาซื้อรถคันนี้นะคะ ก่อนจะขึ้นขับต้องถอดก่อนค่ะ ในรถเนี่ยถึงไม่มีรอยขีดข่วนได้แบบนี้นะคะ โอ้โห เรียกว่ารักษาได้เนียบมากจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะ memory นะคะ สิบ ทิศทาง เมมได้ สาม แบบนะคะเอ่อหูช้างปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวเบาะเมมเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการ memory หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็คือขึ้นมาเนี่ยเรากดปุ่มที่เราเมมไว้นะคะ มันจะปรับทั้งเบาะทั้งความสูงพวงมาลัยหน้าหลัง แล้วก็กระจกมองข้างไฟฟ้า คือไม่ต้องปรับอะไรอีกแล้วนะคะ มีท่านไหนถามคำถามอะไรกันมาบ้างไหมนะคะ ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นไลฟ์สดนะคะ อยากดูออปชันตรงไหนเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเน้งจะคอยตอบให้ทุกคนนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ มาต่อกันดีกว่านะคะ ขอสตาร์ทรถกันสักนิดหนึ่ง บอกเลยค่ะว่า E สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ย เป็น ECLASS ในตำนานที่วิ่งนิ่มมากนะคะ ส่วนตัวเลยในครอบครัวของเน้งนะคะ มี ECLASS ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง คันหนึ่งนะคะ ที่ใช้มาตลอด แล้วก็ไม่ยอมขายเลย ลูกค้าท่านไหนที่เคยมาเยี่ยมที่โชว์รูมเนี่ยจะเห็นมีอยู่คันหนึ่งนะ หลายท่านถาม เอ้ยคันนี้ขายไหมรถใครนะคะ ก็จะบอกเลย อ๋อ อันนี้รถเจ้าของใช้ไม่ขายนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะมันมีความนิ่มนวลนุ่มหนึบบางอย่างที่ช่วงล่างรุ่นใหม่ๆ ก็เปรียบเทียบไม่ได้ โอ้โห พูดซะขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่อยากได้รุ่นนี้ต้องมาลองขับดูว่าในเงิน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ย ถ้าท่านกำเงินก้อนนี้เนี่ยไปโชว์รูมรถใหม่ ท่านจะได้สมรรถนะแบบไหนนะคะ แล้วถ้ากำมาที่นี่จะได้สมรรถนะแบบไหนนะคะ มันต่างกันมากจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเชิญทุกท่านเข้ามานั่งข้างในกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับ E สองร้อย KOMPRESSOR ที่ สภาพสวยที่สุดคันหนึ่งในตลาดนะ ถ้าไม่พูดว่าสวยที่สุดนะ ไม่กล้าพูดคำนั้น เพราะว่าเราไม่ได้ไปสำรวจทุกคำนะคะ เราไม่อยาก overclaim แต่เรากล้าพูดค่ะว่าสวยที่สุดคันหนึ่งแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันดีกว่านะคะ กับการรีวิว E200 KOMPRESSOR นะคะ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเป็น ECLASS ในดวงใจของใครหลาย ๆ คนนะคะ ด้วยความที่เป็น ECLASS ที่นั่งนิ่มนุ่มหนึบที่สุดแล้วนะคะ ที่บ้านเองส่วนตัวก็ยังใช้อยู่คันหนึ่งนะคะ ที่ติดใจไม่ยอมขายเลยเนี่ย เพราะว่ารักมันมากนะคะ เพราะว่ามันนั่งสบายจริง ๆ แล้วคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยกว่าคันที่เนงใช้เองเยอะนะคะ บอกเลยค่ะ เพราะว่าใหม่มากแล้วก็เจ้าของเดิมเขาเนี่ยรู้จักกันนะคะ เขารักษารถมากนะคะ มากๆจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูการรีวิวภายนอกแล้วก็รีวิวแบบโดยรวมด้วยในไลฟ์อันเมื่อกี้นะคะ ซึ่งไม่มีภาพก็เลยขาดไปนะคะ แล้วคราวนี้ขออนุญาตมาต่อรีวิวภายในกันที่ไลฟ์นี้ค่ะ เชิญเข้ามานั่งข้างในกันได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านไหนมีคำถามถามได้เลย ท่านไหนเนี่ยเห็นแล้วแบบเฮ้ยคันนี้ใช่เลยรอมานานแล้วต้องไปแท็กสามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่นะคะ พ่อตาแม่ยายนะคะ อะไรต่างๆแท็กมาให้หมดเลยค่ะ มาดูเลยนะคะว่าการรีวิวสดๆของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ สภาพรถสวยขนาดไหนนะคะ ภายในนะคะ สวยงามมากจริงๆนะคะ ใหม่มากให้ทุกท่านดูรายละเอียดของคอนโซลนะคะ ภายในสะอาดใหม่ แล้วทุกอย่างนี่คือเดิมๆนะคะ เราไม่ได้ไปพ่นส่งพ่นสีอะไรเลย เกิดจากการดูแลรักษาดีๆ ตั้งแต่กิโลเมตรแรกถึงกิโลเมตร ปัจจุบันที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้รถสภาพกิบกิบวิบวิบอย่างนี้นะคะ ไปใช้นะคะ โอ้โห สวยงามมากจริงๆนะคะ เรียกว่ามาถึงเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเลยล้างฝุ่นเบาๆเท่านั้นเอง เพราะว่าภายในเนี่ยเขาใช้ได้กิบมากๆนะคะ ปรับอุณหภูมิแอร์ได้สองฝั่งนะคะ ตามภาษารถเบนซ์นะคะ มีตัวจอตัวนี้นะคะ ซึ่งมี ซี ดี Socket นะคะ ใส่ได้หลายแผ่นเลยทีเดียวนะคะ ตามสไตล์นะคะ คนไหนที่ยังชอบฟัง ซี ดี อยู่เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะฟังนะคะ ใช้ตัวนี้ได้นะคะ ซึ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่มีแล้วนะ บอกเลยนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของออปชันนะคะ ม่านหลังไฟฟ้ากันบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นย่อย Elegance นะคะ ก็จะเอ่อเป็นภายในสีเทานะคะ คอนโซล two-tone สีเทาเข้มเทาอ่อน ลายไม้เนี่ยจะเป็นสีวอลนัทนะคะ แล้วก็ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สอง โหมด ก็คือ Comfort แล้วก็ Sport นั่นเองนะคะ ตัว C กับ S เนี่ยหมายความว่าถ้าเป็นตัว C นะคะ โหมด Comfort จะเน้นความนุ่มสบายในขณะที่ตัว S เนี่ยโหมด Sport จะเน้นความแรงของเครื่องยนต์และเกียร์ที่ทำงานอย่างสอดประสานกันนั่นเองนะคะ คันนี้มาพร้อมกับ park sensor รอบคันอีกด้วยนะคะ แล้วก็ระบบช่วยเหลือการทรงตัวอัตโนมัติ อี เอส พี นั่นเองค่ะ สวยงามมากนะคะในทุกๆรายละเอียดเราไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่านั่งสบายกว้างใหญ่ขนาดไหนนะคะ ในขณะที่เน้งปรับเบาะหน้าไว้เนี่ยอย่างกว้างใหญ่นั่งสบายมากๆนะคะ เบาะหลังนะคะก็ยังเหลือพื้นที่ headroom แล้วก็ legroom ที่กว้างใหญ่เลยทีเดียวค่ะนะคะ อย่างที่เน้งบอกไปในไลฟ์เมื่อกี้นะ บอกเลยว่าในขณะที่ท่านกำเงิน ห้าแสนเก้าหมื่น นะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยไปซื้อรถใหม่นะคะ ท่านจะได้สมรรถนะประมาณหนึ่ง แต่ว่าถ้าหากว่าท่านกำเงินมาซื้อคันนี้นะคะ ท่านจะได้สมรรถนะอันนุ่มแน่นหนึบของความเป็น Mercedes-Benz อย่างเต็มตัว แล้วก็เป็น ECLASS นะ รุ่นที่เน้งบอกเลยว่าส่วนตัวนะคะ เน้งชอบสมรรถนะของเขาที่สุดแล้ว ชอบมากกว่าตัวใหม่ๆ สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสาม ด้วยซ้ำ เพราะเขามีความนุ่มนะคะ ละมุนในแบบของตัวเขาเองนั่นเองนะคะอ่ะ ด้านหลังค่ะ ใหญ่โตมากนะคะ กว้างขวางนะคะ legroom headroom กว้างสบายนะคะเบาะสีเทาอ่อนเนี่ยดูแลรักษาง่าย ไม่สกปรกนะคะ ในขณะเดียวกันก็ไม่มืดค่ะ มีตัวที่วางแขนตรงกลางนะคะ นั่งได้สบายมากๆนะคะ บีบฝาขึ้นมานะคะ ปิดฝานะคะ สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะอ่า นะคะ แถมตัวหัวหมอนหลังนะคะ ตัวนี้ก็ยังมีอยู่แล้วก็สามารถที่จะ กดปุ่มจากด้านหน้านะคะ ในการปิดตัวหัวหมอนหลังตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ ตัวนี้มีม่านข้างประตูหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะ ปิดม่านข้างประตูหลังแบบนี้ได้นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบความร้อนนะคะ คือมีทั้งม่านหลังม่านข้างประตูหลังเต็มแพ็กเกจของตัว Sun Visor Package นั่นเองนะคะ สวยงามใหม่มากจริงๆนะคะ มาแล้วค่ะคุณ Rescue นะคะ เมื่อกี้ต้องขอโทษด้วยมากๆนะคะสำหรับ การผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะะเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะเน้งจะพาดู รอบๆนะคะ อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะคะไหนๆไลฟ์เราก็ตัดไปนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากๆนะคะสำหรับ ECLASS ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ สองร้อย KOMPRESSOR ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ สี่ สูบ พร้อมด้วย Supercharger นะคะ ก็คือ KOMPRESSOR นั่นเอง ที่ทำให้เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ของเราเนี่ยมีความแรงนะคะ แล้วก็ตอบสนองการขับขี่นะคะ ได้มากกว่าที่คุณคิด นอกเหนือจากนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะคะ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ฝาร่องนะคะ ซึ่งใช้กับรถหลาย ๆ รุ่นใน Mercedes-Benz ไม่ว่าจะเป็น เอส แอล เค สองร้อย นะคะ เป็นตัว ECLASS ตัวนี้นะคะ ตัว C Coupe ตัวใหม่นะคะ รถสปอร์ตหลาย ๆ รุ่นก็ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ตัวเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านสบายใจได้เลยในเรื่องของการซ่อมบำรุงนะคะ อะไหล่หาง่าย อะไหล่ถูกนะคะ ช่างเบนซ์หลาย ๆ คนซ่อมเป็นนะคะ เรียกว่าใครที่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นช่างเบนซ์เนี่ยต้องซ่อม เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง เป็นทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นเรียกว่าเครื่องยนต์รุ่นมาตรฐานของเบนซ์นะคะ ที่ขายกันมาต่อเนื่องยาวนานเลยทีเดียวค่ะนะเพราะฉะนั้นคันนี้ต้องบอกว่าเป็นดีลที่ดีมาก ๆ จะหา ECLASS ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ที่สวยกว่าคันนี้เนี่ยยากมากเลยนะคะ กล้าท้าชนเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนอยากจะได้รถ Mercedes-Benz สักคันนั่งสบาย สมรรถนะแบบเบนซ์เบนซ์ความปลอดภัยมาตรฐานเยอรมนีนะคะ ในงบประมาณเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามานะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง นะคะ หรือว่า จะ add ไลน์เข้ามานะคะที่เครื่องหมาย at sign แล้วก็ตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นั่นเองค่ะนะคะ ก็ยินดีมากๆนะคะ สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ turn รถนะคะ การมาซื้อหรือจะเป็นการซื้อโดยไม่ต้องดูรถนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยฮิตมากๆนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่ให้ความไว้วางใจกับเรานะคะ ในการทั้ง ดูรถทางไลฟ์นะคะ แล้วก็โอนจองมาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราเนี่ยสไลด์ไปส่งที่บ้านนะ อย่างที่เราได้โพสต์โชว์รูปรถที่ขึ้นรถสไลด์ไปมากมายนะ ในเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะทำอย่างนั้นกับคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะเน้นกับ E สองร้อย คอมแสนสวยนะคะ คันนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ